สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ วันนี้ก็นำผ้าครามสีสวยนะคะ นุ่งแบบง่ายๆนะคะ ใครที่ชอบสีธรรมชาติก็ต้องเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ มัดแบบโบนะคะ สามารถนุ่งได้ไม่ว่าเอาโบด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลยนะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานสีธรรมชาติ แล้วก็ทอยกดอกลายก้นหอยด้วยนะคะ ผ้าครามนั้นเป็นผ้าที่ย้อมจากธรรมชาตินะคะ สวยมากๆ มีหน้านางชายครุยนะคะ ชิ้นนี้วันนี้ทรายก็อยู่ที่หัวหินนะคะ ก็มาเที่ยวกับเพื่อนก็เอาผ้าไหมมา present ด้วยนะคะ แล้วก็มาเที่ยวชมหมู่บ้านศิลปินงดงามมากๆ ก็เลยเอาสินค้ามาให้ชมด้วยค่ะ เผื่อว่าใครสนใจก็สอบถามได้ค่ะ ก็นุ่งแบบง่ายๆนะคะ ส่วนผ้าคลุมไหล่นั้นก็แค่มัดโบด้านบนก็สามารถเป็นชุดไทยได้แล้วนะคะ เป็นสีธรรมชาติทั้งสองชิ้นงานนะคะ ไม่ว่าผ้าคลุมไหล่แล้วก็ผ้าถุงนะคะ เป็นผ้าคราม แบบสบายๆนะคะ เวลาเรานุ่งนะคะ ไม่มีพิถีพิถันอะไรนุ่งแล้วก็สวยง่ายเรียบหรูนะคะสำหรับผ้าไหมนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ย้อมสีธรรมชาติสวยมากหน้านางชายครุย สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ